แคะตัวเองหายแล้วก็เป็นอีกอย่างเงี้ย
น้ำสักหน่อย อะไร
เข้าไปดูคลิปพี่เอื้อม
จะรีบรับอะไร
รอให้มันขึ้นมาอีกรอบนี้จะไปนี่ไงมันขึ้นมาอีกก็เลยทักพี่เอื้อมมา
แม่ จ๋า ไม่ยอม
ไม่อยู่
เอ้า
ไหนทำลูกกระตาวิบวับวิบวับก่อน พี่เอื้อมทำผมด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ ทำเล็บทาเล็บด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
จ้ะ
อืม ก็เห็นพี่เอื้อมฉีดสเปรย์นั่นคืออะไร
แม่จ๋า
จ้ะลูก
หรือเปล่า ไม่ทำเป็น
โอ้ย
อันนี้ใช่ไหมหนูอึดอัด
ใช่ เป็นตลอดเป็นเหมือนกันกับข้างนี้แหละ จะเป็นอยู่สี่เล็บเนี่ย
เอ้า
ข้างนั้นสองข้างนี้สอง
อือหือ
ปวดเจ็บปวดมากเลย
โอ้ย
ใหญ่มากมาก
จะเป็นอยู่สี่นิ้วนี่แหละ
แล้วหนูเคยเอาออกแบบ ได้เหมือนพี่เอื้อมไหม่
ไม หนูเพิ่งมาหาพี่เอื้อมครั้งแรกเนี่ย
แม่
ว่าแถวบ้านไม่มีนะช่างอย่างเงี้ย
ช่างซาลิดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้วันนั้นไปดูคลิปพี่เอื้อมใครแชร์มาไม่รู้เลยเขาเอ้า ก็เลยเข้าไปดู แต่แถวบ้านเราทำไมมีแบบนี้วะ ว่าจะมาหลายครั้งแล้ว
ถ่ายวิ
ก็ติดโน่นติดนี่อยู่ เดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้
คุณแม่จ๋า
มาไม่ถึงสักที
หนูถ่ายวิบวับนะ
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยค่ะ
คนเขาไม่รู้เขาบอกว่าจะดันด้นไปอะไรไกล บอก
เอ้า
เขาไม่รู้
อันนี้
แต่ง
เขาไม่รู้เหมือนเรา
นะหนู
เขาก็จะบอกจะดันด้นไปอะไรขนาดนั้นตั้งนนทบุรี ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไป เห็นเขาไปทำแล้วโล่ง
น้องอีททำดีๆ
มา ยง
เออเดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวแม่ทำให้ สวัสดีค่ะ
การ์ตู
จ้ะ
นแบทโมด
เดี๋ยวแม่ทำให้ค่ะลูกอันนี้เจ็บไหมคะ เดี๋ยวหนูนั่งมุมโน้นก็ได้ค่ะ
ข้างนี้ไม่ค่อยเจ็บจะเจ็บอีกข้างนี้ค่ะ
น้องอีฟให้พี่เขานั่งหน่อยค่ะลูก
ไม่เป็นไรครับนั่งได้ครับ
อื้อหือเจ็บจังเลยอ่ะ
อะไรเพลงเนี่ย
โอ้ย
ขอข้างนี้
อืม
คือเราตัดเล็บออกได้แต่เราไม่ได้เอาหนังออก
อืม
เจ็บ
แค่ส่วนนี้นะ แต่ไม่ใช่นะคะอยู่ข้างล่าง
ค่ะ อืม ข้างนี้แหละ
เนี่ยหนูจะเอาออกมาหนูก็จะเอาออกมาได้แค่นี้
ใช่ มันออกได้แค่นั้น
แต่อันนี้ไม่ใช่อะจุดปัญหาของหนูอ
ใช่
ยู่ข้างในนี่
เวลายืนทำงานแล้วมันจะแบบ คันปวดคัน
เป็นเพียง
เอาออกไม่ตรงจุดเหมือนพี่เอื้อมไง
แต่อันนี้ลึกมาก
ลึกมันถ้าจะลึกเพราะว่าหนูปวด ทั้งปวดทั้งคันอ่ะ อืม
จะกลัว
ออกแล้ว นิดนึงนะ
มันก็จะขึ้นมาอีกพี่เอื้อม ข้างนี้น่ะ เอาออกแล้วก็ขึ้นเอาออกแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ย
หนูเคยเอาออกได้อันใหญ่ๆมาก
เอาออกเองไม่ได้เอาออกแบบนี้น่ะ
แม่ หนูยังไม่ถอด
แป๊บนึงค่ะเออหนูยังไม่ถ่ายเดี๋ยวแม่หาให้นะ เดี๋ยวแม่หาวิบวับให้
เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ปาไม่เนี่ย ไม่ได้
หมดแล้ว
คุณแม่
หนูคิดไว้แล้วว่าข้างนี้มันต้องเจ็บ คิดไว้ก่อนมาแล้ว
หนูเชื่อไหมว่าเลือดออกนี่หนูจะไม่เจ็บเท่ากับงัด
อืม
หนูจะไม่รู้สึกกับเลือดออกเราจะไม่เจ็บแต่งัดอะเจ็บแต่เนี้ยหายไหม
อืม หายค่ะ
นี่ดูชิ้น ใหญ่มาก
ใหญ่ดิ
ดูสิ
ดูดิ เบลเลอร์เลยอ่ะ อ๋อ ถึงว่ามันถึงปวด หนังน่ะ
อือฮึหนังเท่านั้น
มันจะขึ้นมาอีกไหมอะพี่เอื้อม
ก็ต้องเอาวิกยัดใส่แบบพี่อ้ำบอกอะหนูจะอยู่ได้ถึง2
อืมอืม
เดือน และหนูจะต้องซื้อตัวดุลหนังไปดีกว่า
อืม
เอาไว้เขี่ยดึงออกมาดึงออกมา
อืมอืมอืม
มันจะได้ไม่สะสมแต่เอามาใส่มือพี่อ้ำโหเยอะมาก
เยอะนะ
นี่นะคะหนังข้างเล็บโห นี่พอแห้งแล้วมันแข็งมาก
แข็งนะดิมันโดน
วันนั้นลูกค้ามางัดแล้วมันแข็งมันแห้งก็บอกพี่ดูสิมันเหมือนปลาหมึกแห้ง
เออ เออแห้งมันแข็งไง